เอาละทุกคนวันนี้นะจ๊ะวันนี้วันที่หก วันนี้เป็นวันที่ มีเมลแจ้งมาว่าจะมีของมาส่งที่บ้าน เป็นของที่เราต้องไปแย่ง pre-order มาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มั้ง เออ น่าจะยี่สิบสอง คือตอนแรกอะไม่ได้คิดจะซื้อแต่ไปดูเขาจะดูไลฟ์สดเล่นๆในการ pre-order ว่า เป็นยังไง แล้วแบบอยากลองกดดูไงว่าแบบเฮ้ยถ้าเรากดจะได้ไหม แล้วพอพอมันถึงเวลาที่ต้องกดสักสิบเอ็ดโมงมั้งน่าจะสิบเอ็ดโมง ก็เราลองกดโอ้โห หมด คือลองกดตอนแรกกะจะลองแค่กดเล่นๆแล้วแบบ กดเล่นๆไม่ได้กะกดสั่งแค่อยากลองกดดูว่าได้ไหมอะไรอย่างนี้ แต่พอเราลองกดภายใน นั่งนั่งกรอกข้อมูลแค่หนึ่งนาทีอ่ะหมดแล้วอ่ะ ก็เกิดความหัวร้อน พอหัวร้อนปุ๊บเราก็ไปกดกดดูทุกๆเว็บทุกๆอันเลยว่า มันมีอะไรที่มันเหลือบ้าง จากนั้นเราก็ไปดูไลฟ์ไลฟ์สดของอีกคนหนึ่งอืมดูไลฟ์สดเขาด้วยแหละว่าเขากดได้ไหมสรุปตอนแรกเขาก็ไม่ได้ แล้วก็แล้วก็ เราก็ลอง refresh refresh หน้ามันอะดูเผื่อว่ามันจะได้ refresh refresh ไปเรื่อยๆ มันก็มีเด้งขึ้นมาให้ให้กด pre-order อีก แต่พอเรากดไปก็ไม่ทันอีก แต่พอไปดูในในในไลฟ์สดของคนอื่นเขาอะเขากดได้ แสดงว่าตอนนั้นเราก็คิดแล้วว่าเออมันต้องมีคนที่จ่ายตังค์ไม่สำเร็จหรือว่ามันหลุดไปรอบๆแน่นอน เราก็พยายามไปประมาณครึ่งชั่วโมง พอครึ่งชั่วโมง ได้จ้า หักตังค์เรียบร้อย เข้าอีเมลปุ๊บปุ๊บ เมื่อวานวันที่ห้า ที่เขามีประกาศ ขายอย่างเป็นทางการ ก็มีเมลส่งแจ้งมา ซึ่งเราค่อนข้างที่จะ make sure แล้วแหละว่าได้แน่นอน ซึ่งวันนี้ทางขนส่ง ดี เอช แอล ก็ได้มีการเขาเรียกว่าส่งเป็นเหมือน เอส เอ็ม เอส มาว่าได้มีกำลังจัดส่งแล้วนะพัสดุ ก็ตอนนี้เป็นเวลา มันมันมันเขียนว่าส่งตั้งแต่เก้าโมงอ่ะ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวมารอดูกันว่า มันจะมาส่งกันกี่โมง นี่เราก็รีบกลับบ้านอยู่เพราะกลัวไม่มีคนรับของตอนนี้บ้านไม่มีใครอยู่เลยนะ อ่า ตอนนี้รถก็ติดนิดนึง เดี๋ยวถึงบ้านเจอกัน อ่า ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงห้าสิบเอ็ดแล้ว อืมยังไม่มา เรายังไม่รู้เลยว่าเขาจะมาส่งกี่โมงกันแน่ ก็ตอนนี้ได้แต่ต้องรอไป รอไปอีกนะของ ดี เอช แอล อืม น่าจะสักบ่ายๆกว่าๆรอดูกัน เอาละทุกคน ตอนนี้เวลาหกโมง ยี่สิบกว่านาที ดี เอช แอล เพิ่งมาส่ง โคตรช้าเลย ตั้งแต่เก้าโมงนะ รอนึกว่าจนไม่มาละ ก็ เขาก็โทรมาก่อนเข้ามา เราดันหลับ รับไม่ทันด้วย แต่สุดท้ายเขาก็มาส่งให้เราตอนหกโมงครึ่ง ก็ได้ของมาที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างนะจ๊ะ Got this, we got this. We รอมาจากอย่างยาวนานนะครับ ในที่สุดเราก็ได้ พี เอส ห้า ในราคาไทยนะครับผม ไม่ต้องไปซื้อเครื่องแพงๆนะฮะ แค่เราต้องรอเท่านั้นเอง อ่า ยังไม่แกะ เป็นของใหม่ เราก็ตัดมันเลย ตัดได้ปะวะ ฮึโอเค อันนี้แปะตรงนี้แทน ฟับ ฟึบ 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 โอ้โอ้โห สีสวยมาก อึ๊บ เครื่องใหม่กริบเนียนขอดมหน่อย กลิ่นของใหม่นี่มันดีจริงๆ รอบๆเครื่องประมาณนี้ ตรงนี้เป็นช่องพอร์ตต่างๆ แล้วก็สัญลักษณ์ พี ห้า ที่คุณคู่ควรนะจ๊ะ หนักมากขอบอก อืม texture ดีมาก อ่ะ ตัวเครื่องลบไปก่อน ตัวเครื่องอึ๊บ ค่อยๆวางก่อน แรกๆเราต้องทะนุถนอมมันหน่อย และเดี๋ยวเรามาจะให้ดูว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง ฟริง เปิดมาเลย เป็น คู่มือการลงทะเบียน อืม นี่ให้ดู ข้างในก็จะประมาณนี้ อ่า อันนี้เป็นคู่มือ พี ห้า อ่า คู่มือความปลอดภัย Quick Start Guide อันนี้เป็นภาษาอังกฤษ โอเค อันนี้ ช่องแรกเปิดขึ้นมาปุ๊บ มี ฐาน ฐานของตัว พี ห้า วางไว้ก่อน อันนี้เป็นพอร์ตต่างๆของ พี ห้า อันนี้ผมน่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เอาไว้ต่อกับทีวี อันนี้เป็นตัว อะแดปเตอร์ เป็นปลั๊กเชื่อมต่อให้กำลังไฟของตัว พี เอส ห้า ของที่เด็ดดวงอันหนึ่งก็คือ อ๋อ ดูสิครับ สวยงาม จุดย้อย สวยมาก พอมันเป็นสีขาวแล้วมันก็ดูดีเนาะ พอ พอปกติ เอ่อ PlayStation เนี่ยจะเป็นสีดำมาตั้งแต่ พี สอง พี สาม พี สี่ ก็สีดำ แล้วก็สาย ยู เอส บี Type C โอเค ในนี้ครบแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะลองมาประกอบแล้วก็ลองเล่นดูดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรกันนะ ไป ตอนนี้นะครับ เราก็ได้ทำการติดตั้ง พี ห้า เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ทำการรออัปเดตจากตัว พี ห้า นะฮะ เนื่องจากเวลาโหลดมาแล้วมันต้องมีอัปเดตครั้งแรกก่อน และตอนนี้เครื่องได้ทำการรีสตาร์ทตัวเองไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า พอมันรีสตาร์ทอะ หน้าจอเข้าอะมันทำให้ได้ถึง Play สองอะที่มันจะมีหน้าหน้า Play โชว์ขึ้นมานะมาแล้ว ประมาณนี้ อ่า สวยงาม กดปุ่ม พี เอส นะฮะ เราก็กดปุ่ม ตอนแรกหาปุ่มไม่เจอ มันเนียนมากเลยไปกับจอยเนี่ย โอ้โห ก็จะหาเจอว่าว่าตรงนี้มันกดได้ ป้าบ กดจอยเป็นสีฟ้า อ่า อัปเดต controller เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเรามาลองตรงนี้กันก่อน จากที่เราลองกันมานะ วันนี้ผมก็ได้ไปเสียตังค์กับเกม Call of Duty Cold War ในราคา สองพัน กว่ากับ Spider-Man นะจ๊ะ เขาบอกว่า Call of Duty เนี่ยเป็นเกมที่ติดตั้งติดตั้งยากมาก กว่าจะเล่นเกมได้นี่ผมใช้เวลาตั้งแต่บ่ายสาม ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้ว อืม เพราะว่าโหลดส่วนเสริมมันนานมาก ต้องมาต่อสายแลนจากคอมใช้เนี่ย เพราะว่าเน็ต Wi-Fi นี่โคตรช้า เขาบอก คือพอใช้ใช้ Wi-Fi นี่ช้ามากในการโหลดเกมนี้ เพราะมันโหลดเกือบสองร้อยกว่ากิกอะเลยต้องใช้สายแลนกว่าจะได้เล่น ตอนเนี้ยเห็นไหม เพิ่ <laughs> งมาเท่ากับว่า เพิ่งได้ลอง แต่ว่าผมรีวิวสั้นๆละกันที่หลังจากเมื่อวานได้ลองเล่นเป็นคร่าวๆบ้างนะ ก็จอยโคตรดี มีการปรับปรุงจาก Play โฟร์ เยอะ ให้เห็นถึงความแตกต่างเยอะ หลักๆเลยคือจอย แล้วก็อีกเรื่องคือความสวยงามของหน้าตา ดิส เอ่อ ยู ไอ ของของตัว Play ห้า ที่แตกต่างจาก Play โฟร์ สวยกว่าเดิม ข้อเสียที่เจอ แบต แบต แบตจอยหมดเร็ว หมดเร็วกับ Play โฟร์ แล้วกัน แต่ว่าเล่นเสร็จก็ชาร์จ จริงๆก็ไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่ ก็รีวิวคงมีเพียงเท่านี้นะครับ เกมก็คงต้องลองเล่นอีกสักระยะหนึ่ง ถึงจะมาบอกได้ว่ามันแตกต่างจาก Play โฟร์ มากน้อยแค่ไหน ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามรับชม และเจอกันคลิปใหม่